Avec les voitures.
เราก็จะกำลังจะขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานแล้วก็จะไปลอดถ้ำสะพาน กำลังจะไปอิตาลีกันค่ะ ไปทะเล ขึ้นมาบนเขาแล้วละ เขียวชอุ่มต้นไม้
Pendant qu'on attend, tu vas faire pipi.
ครั้งแรกที่มาฝนตกรถติด มีคนจอดฉี่ด้วย อันนี้คือรอเข้าอุโมงค์ที่จะไปอิตาลี
trois cent vingt et un kilomètres.
Le problème, c'est de passer.
คือแบบว่า
dix heures trente midi.
ติดอย่างคัก อันนี้ เราก็รอไปจ่ายตังค์ที่จะเข้าอุโมงค์ ปวดฉี่มากเลย
Retient tout ça.
อันนี้ก็คือเข้าไปได้ทีละคัน
Ah, un camion qui est passé là.
อืม เป็นอุโมงค์
C'est pour ça qu'il y avait un convoi devant peut-être.
ที่ยาวที่สุดในยุโรป สิบสอง กิโลเมตร อันนี้สุดท้ายเราก็ได้เข้ามาแล้วนะคะ เรากำลังจะลอดใต้ถ้ำอุโมงค์นี้ ไปถึงอิตาลีเลยค่ะ อ่า อุโมงค์นี้ ห้าสิบเจ็ด ปี ความยาวที่สุด ที่สุดในยุโรปอะ ลองเกอร์
soixante-six.
อุโมงค์เก่ามากนะคะ ยังไม่เกิดเลยอุโมงค์นี้ เราก็จะไปเรื่อยๆ เราก็สิไปซอดเห็นอิตาลี
Vous êtes allés, mais en tout cas, j'avais pleuré.
เอาก็มา ซอดอิตาลี อันนี้ก็คือมาถึงอิตาลีแล้วค่ะ
On va où maintenant?
On va passer la douane.
ดูสิอันนี้คืออิตาลี
Il est au-dessus de nous.
อ๋อ อิตาลีเหรอ
Hmm. Ah ouais, mais là, il y a une sacrée queue, là. Oh, vache. Encore.
มาถึงอิตาลี รถไม่มี เรากำลังจะไปโรงแรม
Oh merde, c'est pas
Hein?
C'est de la merde.
Bah, bah.
นี่คือทางที่จะไปทะเลนะคะ เอาสิไปทะเลกัน
Ah oui, c'est joli, là, château.
มีชาโต้อยู่ข้างหน้า
Je sais pas si c'est un château ou un monastère.
ฮะ ไปเบิ่งใกล้ๆ
C'est pas un château, ça c'est un monastère, ça c'est des monks.
มัน มั้งอ่ะ
C'est pas château.
อันนี้เราก็กำลังจะไปทางทะเล
Là, je t'ai coupé le village.
ลงจากเขาไม่มีภูเขาเลยตอนนี้ค่ะ ทางนี้จะเป็นแบบว่าพื้นราบ ลงจากเขาแล้ว อ๋อ
Ouais, ça.
เราก็ใกล้จะถึงโรงแรมแล้ว
Attends.
เราก็มาถึง อ้าว ไม่เห็น เราจะไปถึงแล้ว ทะเล
Ok.
นี้เอามาถึงโรงแรมค่ะ
T'as lu le règlement de la piscine?
กำลังเล่นน้ำ
On va voir si on a le droit de jouer ballon.
เห็นวิวทะเล สวยงามเลยค่ะ ขับรถมาเกือบห้าชั่วโมงก็ happy happy ค่ะ
E noi oggi purtroppo sono finite le vacanze.